อัปเดตกระเป๋าทรงถังของเรานะคะ มีเรื่องวุ่นวายก็เลยไม่ได้ถักเลยเนี่ยเพิ่งมาถักเมื่อเช้านี้ นี่เมื่อเช้าก็เลยถักเป็นสีเขียวสีเนี่ยช่วงสีฟ้าไปแล้วก็สีม่วงนะคะ เพิ่งถักไปช่วงเช้า ตัวนี้ก็จะเป็นตรงที่ป้าถักวนไง วนวนวนมันก็จะเป็นปีนเกลียวไปเลย มันจะไม่จบในแถว ป้าก็เลยเอาส่วนที่จบเนี่ยมาทำให้เป็นลายด้วยนี่ เอามาให้เป็นลายเฉียงแบบนี้ไปด้วยเลย เพราะว่าใบที่แล้วเนี่ยเอาลายตรงเนี้ยไว้ด้านข้าง เอาลายตรงที่หยักๆตรงที่เหลื่อมแถวกันเนี่ยเอาไว้ด้านข้างหลบ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าทรงแบนใช่ไหมมันหลบตรงข้างได้ แต่อันนี้มันเป็นกระเป๋าทรงถังอ่ะ มันไม่มีที่หลบ ก็เลยไหนๆจะไม่ได้หลบเราก็ทำเป็นลายไปเลย ก็เลยทำเป็นลายเฉียงๆไปนะคะ อันนี้ก็ก้น แล้วก็คนที่บอกว่าป้าทำไมไม่ถักให้ดูทั้งใบเลย ป้าถักแยกเป็นคลิปให้แล้วนะคะ คนที่มาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ป้าแยกวิธีถักก้นกระเป๋าให้แล้วนะคะ ทั้งสี่เหลี่ยมทั้งทรงรีแล้วก็ทรงกลมแบบนี้นะคะ ก็แยกไว้ให้เป็นคลิปแล้วเข้ามาดูในช่องได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนน่ะ เลื่อนลงไปดูล่างๆ ล่างๆ ล่างๆนะ <laughs> ป้าถักอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยอะ ลองไปดูกันนะคะ ก็คือถ้าแบบมือใหม่เข้ามาดูค่อยๆดูไปดูไปทำไปดูไปทำไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ได้เองนะคะ เพราะว่าทำไว้หลายอย่างมาก พอตรงที่จบเอามาทำเป็นลายเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็จะได้เป็นตัวถัง คือกระเป๋าไม่มีอะไรมากนะทุกคน พอได้ก้นมาแล้วใช่ไหม ได้ก้นความกว้างตามที่เราต้องการแล้วก็ถัก เอ่อ เอา เอา V ออกไป ถักแต่ X อย่างเดียว ถักแต่ X อย่างเดียว เดี๋ยวมันจะค่อยๆโค้งขึ้นมา แล้วก็ถ้าเป็นลายแบบเนี้ย ถ้าน้ำหนักมือเรายังไม่คงที่ หรือเวลากระเป๋ามันหักขึ้นมาแล้วมันบุ๋มเข้าไป มันงอเข้าไปน่ะ ตรงเนี้ยสามารถเพิ่มได้ เพิ่ม V เข้าไปได้ สี่มุมก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุม เพิ่มให้มันรอบ แบบว่าบางคนถัก ยิ่งถักมันยิ่งดึงแน่น ยิ่งถักยิ่งดึงแน่นน่ะ กระเป๋ามันจะหุบเข้า แล้วก้นมันจะเป็นก้นใหญ่ๆ แต่ปากเล็กๆน่ะ เออ รีบแก้ตั้งแต่ตรงนี้เลย แถวที่สาม แถวที่สี่เนี่ย ระหว่างที่ถักยกขึ้นเนี่ย กระเป๋ามันจะไม่ ไม่ตรงมาอย่างนี้แล้วหักขึ้นไปเลยนะ มันจะค่อยๆ ค่อยๆงอออกไป แล้วพอมันเข้ามาเนี่ย เหมือน เหมือนมันจะเข้ามาลึกเกินไปอย่างเงี้ย เราก็รีบเพิ่มเลย แต่ว่ายกเว้นลายที่นับหลักไว้นะ ลายนี้เพิ่มได้ แต่ถ้าลายที่นับหลักไว้เพิ่มไม่ได้นะคะ มันต้องแก้นะ ต้องดู ดูว่าเราถักไปยังไง แล้วเราก็แก้ให้มันถูก ให้มัน ให้มันตรง ให้มันตรงที่สุดนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นกลมๆธรรมดา ปากกลมธรรมดานะคะ แล้วก็ป้าก็ถักสายนะคะ เวลาถักสายเนาะก็แค่ อันนี้คือแถวสุดท้ายที่ป้าถักมาใช่ไหม พอถักมาจะจบตรงนี้ใช่ไหมป้าก็ขึ้นโซ่หนึ่ง ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถักกลับมาทำเป็นสายเลย สายจะเป็น ห้า เอ็กซ์ นะคะ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ถักกลับไป ห้า เอ็กซ์ พลิกแล้วก็โซ่หนึ่งถักกลับไปกลับมาแบบเนี้ย จนได้ตัวสาย คือลายน่ะ ลายเป็นลายพื้นฐานเลย ลายง่ายๆเลยมือใหม่ถักได้นะคะ แต่ว่ามันใช้เวลานานแค่นั้นเอง เพราะว่าแต่ละแถวมันขยับไปน้อยไง แต่ว่าลายนี้มันทนทานนะคะ ลายนี้เหมาะสำหรับทำกระเป๋า ทนทานแล้วก็ไม่ค่อยออกขน แล้วก็ถักง่าย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันช้าแค่นั้นแหละทุกคน ทีนี้ก็จะเหลือสายอีกข้างหนึ่ง ป้าก็จะเหลือสายอีกข้างหนึ่ง วันนี้ก็จะทำให้เสร็จตรงนี้นะคะ ก็มาอัปเดตแค่นี้แหละทุกคน กระเป๋าทรงถังไม่มีอะไรมาก ถักง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากถักเป็นก้นทรงเหลี่ยมก็ได้นะ ก้นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ ก็เป็นทรงถังเหมือนกัน ถังปี๊บไง <laughs> ปี๊บ ปี๊บก้นสี่เหลี่ยมอะ วิธีทำก้นก็ทำให้ดูแล้วก็ไปดูก้น ดูวิธีทำก้นแล้วก็ถักก้นมาก่อน พอได้ก้นปุ๊บก็ถัก X ตรงขึ้นมาเลย ก็จะได้กระเป๋าทรงถังนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ